ก็กราบสวัสดีสวัสดีนะครับผมนะพบกันอีกแล้ว จารย์วาพาเปิดเซฟ ก็ครั้งนี้ก็จะเป็นการเปิดเซฟที่แบบ ราคาเบาๆ ไม่ได้แพงมากนะครับ เป็นทางด้านกุญแจสำนักงานผู้จัดการ อาคาร B ก็ยังอยู่ในไฮรูทเหมือนเดิมครับ ยังอยู่ในไฮรูทเหมือนเดิม ราคาสบายกระเป๋า เดี๋ยวผมขึ้นรูปไปดูนะ ว่าเป็นยังไง ก็กุญแจ ผู้จัดการเนี่ยมันจะเปิดได้ทั้งหมด สิบห้า ครั้งนะครับผม ก็โอ้โห ราคา สองหมื่น หน่อยๆก็เปิด สิบห้า ครั้งนี่ก็คุ้มสุดๆ ก็ไม่พูดพร่ำทำเพลงก็เดี๋ยวเราไปเปิดกันเลยดีกว่านะ เพื่อไม่ให้การ เสียเวลาลุย ก็เหมือนเดิมนะ ถ้าใครเข้ามาจากทางหน้าตึกอาคาร B ก็มันจะอยู่ชั้นหนึ่งเลย อยู่ตรงเราเตอร์เนี่ย เคาน์เตอร์เนี่ย เราก็เปิดเข้ามา ห้องมันก็อยู่ข้างหน้านี่แหละ อย่าลืมนะ ทุกครั้งที่เข้ามาก็เช็คพรมแดงด้วย ก็มีโอกาสเจอกุญแจ ดอกแพงๆ หรือไม่ก็คีย์การ์ดของคลังแสง หรือเป็นกุญแจอะไรก็ได้ต่างๆนานาวางอยู่ ก็อย่าลืม ดูกันด้วย ก็ในห้องนี้ก็จะมีทางด้านเซฟนะ เซฟธรรมดาหนึ่งเซฟ แล้วก็เป็นทางด้านอ่ากระเป๋ายิม เป็นกระเป๋ายิมขาวๆง่อยๆ ไม่ค่อยมีอะไรมาก ก็เดี๋ยวผมก็เหมือนเดิมนะ ผมก็จะรวมราคา ไว้ให้ท้ายคลิป นะส่วนไอ้กระเป๋ายิมเนี่ยผมก็จะตัดออกไปบางส่วนนะ ถ้ามีของที่มันมีราคาหน่อยผมก็จะ อ่าให้อ่าเปิดให้ดูแล้วกัน ถ้าไม่มีก็อาจจะไม่ได้เปิดก็อาจจะตัดออกไปเพื่อมัน ไม่ให้เสียเวลามากเกินไปแล้วเนาะ <coughs> ก็พอประมาณ ก็ส่วนสำหรับใครที่ไม่รู้ว่าแบบเฮ้ย พี่ครับ ห้องผู้จัดการอยู่ไหนเลยครับ ผมไม่ได้เข้าทางหน้าอาคารบีก็ จำไว้อย่างหนึ่งจำไว้อย่างเดียวเลย ก็คือเปิดแผนที่ขึ้นมา ดูว่าอาคารบีอยู่ไหน แล้วจำไว้ ว่ามันอยู่ชั้นหนึ่ง คือ แผนที่ที่ผมเปิดเนี่ยก็คือเป็นแผนที่ชื่อว่า North Ridge นะ เป็นด่านปิดกั้น อ่า ใน High Route เนี่ย ใน High Route เนี่ยมันจะมี คือกุญแจเซฟส่วนใหญ่ใน High Route เนี่ย มันจะอยู่ชั้นสอง ชั้นสามหมดเลย ซึ่งจะมีแค่นี้ มีแค่ห้องผู้จัดการเนี่ยที่จะอยู่ชั้นหนึ่ง นะ ที่เหลือมันก็ไปเป็นด้านชั้นสอง ชั้นสามของอาคาร ก็คือจำไว้ คือในโหมด อ่า ไม่ใช่โหมดสิ ต้องใช้คำว่าแผนที่นี้ แผนที่นี้มัน แผนที่ North Ridge เนี่ย มันจะมีใน High Route เนี่ย มันจะมีอาคารด้วยกันทั้งหมด สี่ อาคาร ให้เราจำง่ายๆเลย มันจะมีอาคาร B อาคาร D อาคาร C อาคาร A แค่นี้จำไว้ อาคาร A เนี่ยเป็นอาคารที่ไม่มีเซฟ จำไว้แค่นั้นพอ ที่เหลือก็เป็น ที่เหลือทุกอาคารก็มีเซฟหมดแหละ นะก็โอ้โห เกลือนะ ต้องใช้คำว่าเกลือนะ เปิดมาเป็นสิบดอกแล้วก็ยังเกลืออยู่เหมือนเดิม ยังคงความเกลืออยู่ ก็โอกาสมันโอกาสคุ้มมันก็ คือโอกาสแจ็คพอตแตกมันก็เลยก็เยอะนะ ผมวางว่าราคามันไม่ได้แพงอะ่ะ ถ้าซื้อได้ก็ก็ซื้อมาเถอะ เปิดขำๆกันไป มันเราไม่ต้องไปคาดหวังกับมันมาก ถ้าแจ็คพอตเปิดได้ของแดงหรือของทองนี่ก็คุ้มแล้ว แต่ผมก็ยังไม่รู้ราคานะว่าตอนนี้ราคาอะไร เดี๋ยวผมไปสรุปให้ท้ายคลิปแล้วกัน ตอนนี้ก็ยังลุ้นอยู่ว่าจะคุ้มหรือไม่คุ้ม อ่ากระเป๋ายิ้มได้ของดีอยู่ โอเค ได้ของทอง <coughs> ไปดูดิ ดอกที่สิบสอง ก็เหมือนเดิม ยังเกลือเหมือนเดิม ยังคงความเกลือเหมือนเดิม ไม่เปลี่ยนแปลงนะ โอ้โห แต่ห้องเซฟนี้ส่วนตัวที่บางคนก็ไม่ค่อยเปิดนะ ไม่รู้เป็นนี่ได้แล้วคัตตอน แต่ผมชอบเรียกพรมเช็ดเท้านะ ไม่รู้ทำไม งงเหมือนกัน มันคล้ายๆพรมดีนะ ก็โอเคก็เปิดครบกันไปแล้ว จริงๆก็ไม่ครบหรอก ต้องขออภัยด้วยจริงๆ เพราะว่าเหมือนผมจะลืมกดอัดไปสักหนึ่งรอบ แต่รอบเนี้ยใช้คำว่าคุ้มโคตรๆเลยนะ ไม่ได้เจอของแดงหรอก แต่ผมไปเจอทางด้านกุญแจ hotel นะ ของพื้นที่ไร่ราคาประมาณสัก เจ็ดถึงแปดแสนเนี่ย วางอยู่ที่พรม แต่ผมลืมกดอัดนะ แต่ผมก็แคปภาพไว้แล้ว เดี๋ยวผมขึ้นรูปให้ดูแล้วกันนะ ก็ส่วนตัวราคาเบ็ดเสร็จรวมทั้งหมดนะ เท่าที่ผมไปคำนวณมาแล้ว นับจากราคาประเมินคร่าวๆนะ อาจจะไม่ได้ถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เบ็ดเสร็จทั้งหมดก็ หนึ่งแสนสามหมื่น บาท อันนี้ไม่ได้รวมกุญแจ hotel นะ ไม่ได้รวมกุญแจ hotel รอบไอ้ที่ผมไม่ได้กดอัดผมก็ไม่ได้ไม่ได้บวกเข้ามาด้วยนะ ไม่ได้บวกเข้ามาด้วย ก็ความคิดเห็นส่วนตัวถามว่าคุ้มไหม ผมมองว่ามันก็ ก็คุ้มนะ คือต้องบอกงี้ก่อนว่า อันนี้เป็นความเห็นส่วนตัวนะ คือผมเนี่ยไม่ได้คาดหวังกับเซฟพวกนี้อยู่แล้ว เพราะด้วยความที่มันราคามันเนี่ยมันไม่ได้แพงมากนะ ราคามันค่อนข้างจะเบาๆเลยแหละ อีกอย่างหนึ่งคือเราลงมาในแมปเนี่ยเราก็คือเราหวังของจากคนเนี่ยสักเจ็ดสิบ ของจากเซฟเนี่ยสักสามสิบ ซึ่งกำไรแสนสามเนี่ยมันก็พอดีแล้วอะ ผมมองว่ามันก็พอดีแล้วแหละ มันคุ้มค่ากุญแจไปแล้วแหละ อีกอย่างของที่ได้มามันก็เป็นของม่วง ซึ่งมันก็สามารถไปคราฟของต่อได้ไปต่อยอดทำอย่างอื่นได้อีกเยอะ หรือไม่ก็ขายเก็บรวบรวมขายทีละห้าชิ้น ก็ยังเป็นกำไรอยู่นะ ส่วนครั้งต่อไปเนี่ยก็จะเป็นในเซฟในไฮรูทนั่นแหละ ยังคงเป็นเซฟในไฮนี้อยู่เหมือนเดิม ถ้าใครชอบว่าแบบพี่ครับเซฟเดียวไม่พอขอสองเซฟก็บอกได้ เดี๋ยวผมจะทำคลิปเป็นสองเซฟมาให้ดูทีเดียวกันนะสำหรับวันนี้ก็ไปก่อน บ๊ายบาย เราเจอกันใหม่นะกับการเปิดเซฟครั้งต่อไปว่าจะเกลือหรือไม่เกลือ ก็หวังว่าจะได้กำไรมั่ง จริงๆก็อยากเคลียร์ซีดีนะ แล้วเจอกันใหม่ครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับ บ๊ายบาย